ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม ชาวลัคนาราศีธนู ดาวนะครับสองดวงหลักๆคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนการเงิน เสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศี ธนูโดยตรงแต่เดี๋ยววันที่ 29 เนี้ย <laughs> พฤหัสก็ย้ายขยับเดินหน้าแล้วนะครับ ดาวอีก3ดวงหลักๆประกอบไปด้วยดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งเป็นปะ ปูปูปะปะแต่พอมาเจอกับศุกร์อาทิตย์มันก็กระดีกระดาขึ้นพุธมันก็กระดีกระดาขึ้นครับเพราะไปเจอกับดาวศุกร์คู่ธาตุ การงานการติดต่อของชาวลัคนาราศีธนูนั้นที่โดดเด่นที่สุดนั้นมันเป็นการงานที่จะต้องเดินทาง เป็นการงานที่จะนำลาภผลที่ดีมาให้ที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะครับหรือคู่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ อยู่กับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งดาวอาทิตย์กับศุกร์นั้นก็ได้เป็นคู่สมพล เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นชื่อเสียงในเรื่องของงานความสำเร็จต่างๆนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และจะขยับดีนะครับในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์3วันนี้เป็น3วันที่ชาวลัคนาธนูนั้นมีความแฮปปี้ในเรื่องของงานอย่างยิ่ง ส่วนวันจันทร์และวันอังคารนะครับชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีเรื่องจุกจิกกุดหงิดเล็กๆน้อยๆมีเรื่องจุกจิกมีคนทำให้จุกจิกกวนใจเล็กๆน้อยๆพอเข้าวันพุธพฤหัสศุกร์นั้นแฮปปี้ ติดต่ออะไรก็สำเร็จได้ผล มีคนนะครับเอางานที่ดีๆมาให้แล้วพอเข้าช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งแฮปปี้เข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นจะมีการติดต่อประสานงานที่โดดเด่น นะครับมีการติดต่อประสานงานที่โดดเด่นนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็ชื่อเสียงให้กับชาวลัคนาราศีธนูอย่างยิ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองนั้นคงจะบอกว่าขยับดีนะครับแทบจะทั้งสัปดาห์ทีเดียว ก่อนหน้านี้หามาได้จำนวนมากก็ใช้ออกไปจำนวนมาก พอมาสัปดาห์นี้นะครับการติดต่อประสานงานใดๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของงานซึ่งนำมาสู่เรื่องการเงินกลับที่จะเหลือเก็บมากยิ่งขึ้น จะมีรายได้พิเศษเงินพิเศษเข้ามาแบบที่คุณเองนั้นไม่ได้คาดคิด นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้เงินแบบไม่คาดคิดในช่วงสัปดาห์หน้านี้ อย่างไรก็ตามต้องบอกให้ฟังว่าทั้งดาวอังคารและดาวราหูนั้นต่างครองอยู่ในเรือน อริ ราหูนั้นได้ตำแหน่งเป็นขันธพล ส่วนอังคารที่อยู่ในตำแหน่งนี้นั้นต้องบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่าชาวลัคนาราศีธนูนะ จำเป็นเนี่ยอย่าใจร้อน ทำอะไรแบบว่าเจรจาอะไรกับใครเนี่ยพูดจานิ่มๆอย่าไปกระโชกโฮกฮากนะครับ ต้องบอกว่าต้องพยายามคุมอารมณ์ของตัวเองนิดนึงเพราะว่าไอ้อังคารไปอยู่กับราหูบางทีเราเองก็ฉุนขี้ใจร้อนง่ายขี้หงุดหงิดง่ายเกินไป นะครับเดี๋ยวการติดต่อแทนที่มันจะดีมันก็กลับจะทำให้จุกจิกกันเปล่าๆฉะนั้นต้องพยายาม control แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากทีเดียวนะครับ สิ่งที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมตรงนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเรื่องของความรัก happy ดีนะครับคู่ครองจะเอาใจใส่ดูแลกันได้อย่างดีดาวศุกร์ไปสัมพันธ์กับดาวพุธคู่ธาตุและก็อยู่ในเรือนพันธุซึ่งก็หมายถึง ความรักที่ดีความสัมพันธ์การเอาอกเอาใจกันที่ดี นะครับแล้วก็ไปอยู่กันในลักษณะนี้เนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น happy แล้วมีความสุขทั้งคุณทั้งคู่ของชาวธนูก็มีความสุขขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดี สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล